นี่ก็แม่น ถอดถุงมือดึง นี่วะ นี่หอยกองไกลๆเพิ่นได้หลายแล้วนั่นนี่ มื้อนี้เพิ่นเอาบ่แงงเด้อมื้อนี้ถุงแงงเด้อเพิ่นบ่เอากระตาบ่จับปับจับปับ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี
มาอีกแล้วค่ะ
อีสานบ้านยายปิกมาอีกแล้ว มื้อนี้มากันสามคนเด้อพี่น้องจ๋า สาวบนพันมาก่อน เพิ่นได้หลายแล้วล่ะ อ๋อหอยไว้จังซี่พร้อม พี่น้องละ
ก่อนตัวนั้นตัวก่อนตัวน้อย
บักหอยเพิ่น ว้าวบ่ค่อยไงเนาะ โอ้ได้หอยได้ได้บักหอยนี่น้ำ
ส่งไปสองหน่วยกัน
หอยโขง พี่น้องเพิ่นได้หอยโขง
เกี่ยวไม่หอย
อืมมีหอยโขงพี่น้องมื้อนี้ บนหมุนปลาอยู่ <laughs> บนหมุนปลาอยู่พี่น้อง
ปลา
มึงมึงมองมองข่อยขัวได้ละล่ะ มึงเอาเด้อถางปลาขัวเด้อนี่พี่น้องเอ้ย มือที่สองที่ถางปลามองนี่เด้อนี่ ย้ายท้องอยู่ฟังท้อง ได้ยินแต่เสียงเพิบเพิบเพิบอยู่บนถางปลาไป เอาดิ
ไม่เหี่ย
กระตามันนั่นนี่ยากเนาะตั้งยาก วิธีขัวของเพิ่นพี่น้อง มันบ่จับปับจับปับ เฮ็ดจังสี่เพิ่นเพิ่นไปเมื่อมือเด้อพี่น้องถ้าว่างพากันมาปั๊บโลด อยู่บ้านบ่ได้อันนี้เพิ่นก็ส่งหลานก่อนเด้เพิ่นจังได้มาส่งหลานไปโรงเรียนก่อนเด้อพี่น้อง ยามเลี้ยงก็ไปหับบ่ายสาม <laughs> ไม่ให้เวลาว่างนะมึงนกตัวนี้นกตัวนี้ละ เอาแล้วมึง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  เราจะบินจับหัวคน <laughs> เอาแล้วนกมันมาหูแท้ บ่ย่านคนเด้อพี่น้องล่ะ อืมเพิ่นถามมากินแมงน้ำเฮาเนาะ เอ๊ะลูกละ อ่ะมาบ่ายได้แล้ว มาบ่ายนี่ อะเด้ธรรมชาติมากเลยนะทุกคนนะ มข่อยทางมัน มันก็บินอยู่นี่แล้วบินเป็นหมูบินเป็นหมูเขาอยู่นี่เลยนี่ นี่มามองข่อยสิขัวนี่นะ เอ๊ะนี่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  มาเป็นหมูไหม ว่าได้เอาเสียไม่พ้นน้ำเนาะ <laughs> มาขวาซอย <laughs> ว่าบอกหอยซอย <laughs> มองได้ปิดสิขัว มองเด้อ อันแรก เรียกเรียกแขกมัน โอ้ปูหอย ได้ปูหอยคือกันละ ตึกตึกตึก โอ้นี่ ได้แล้วได้แล้ว ตึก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  ได้ตึกตึกกับแมนโดด อืมเน่า แบบนี้เน่าไม่เอา หน่อยหน่อยจ้ะนี่ อืมจะบอกหอย หอยเน่าโอ้ย บ่ได้อันนี้เอาได้ มันก็จังไม่อ้วนว่านะหอยเน่าหลายเนาะ เดี๋ยวนี้หอยเน่าหลาย ตอกตอกตอกอืมหอยเน่าโอ้ย มีหอยเอาได้บ่เลยอยู่นี่ เอ้า ได้หน่วยเดียวสองหน่วย ตัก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  อืม ก็เห็นบักหอยหัน โอ้ <laughs> อืม บักหอยเน่าหันนี่ มาสวยเลยมื้อนี้ มาสวยๆมาเที่ยง อืม <laughs> นี่เน่าอันนี้ นี่บ่เน่า โอ้ย เสียงอหย่าง สองหัวหนึ่ง สองอัน ไม้กองบ่ อืมอืมโอ้ยถือก โอ้ยบ่แมน โอ้กองตะวันเน่าโอ้ย ไอ้กองหางเน่า แมงลงกินเขา ตัวพวก ตัวหนอนลงกินเขาเบิดละ เหลือสองตัว ได้สองตัว ตัวน้อย ตัวเล็กตัวเล็ก อยู่ข้างล่างเป็นยังเน่าอยู่นะ ตึกตึกตึก อย่างย้ายท้องมางปลาเห็มเห็มเนี่ย ได้เรื่อยๆจังสีกับของใครอยู่ ห่างๆ ไม่หอยกวาง ตัวหน่อย เห็ดแห้งเขาก็เป็นแบบ ตึกตึกตึก สองตัวป่ะ อืมแม่นบ่ล่ะ ขี้ดิน แม่นบ่ล่ะอยู่นี่ ตัวเล็กมากเลย บ่มีปูหอยบ่มื้อนี้ ปะทอง ทอง มีปูหอยบ่ มีปูหอยบ่ ข่อยคือบ่มีปูหอยนี่ อืม ลักษณะหอยกองพี่น้องนะ นี่ก็แม่น หอยกองนะ ถอดถุงมือดึง ว่าบ่ถอดถุงมือกะ ลั่นกล้องบ่ได้ พี่น้องปกติต้องใส่ถุงมือนะ นี่นะนี่วะ นี่หอยกอง แต่ตัวน้อยพี่น้องนะ บ่โตบ่ใหญ่ นี่นะนี่ทางถุงนี่บ่ ไอ้กอง ยังอีกเลย ยังเกาะ <laughs> เห็นบ่ อืมนี่ตัวหนึ่ง โอ้ อืม อืม ตัวหนึ่งนะแม่นบ่บ่แม่น ตัวเดียว จักตัวนั่น หนึ่งสองสามสี่ เก้าตัวงวดนี่นี่ล่ะกำลังได้หอยกวางนี่ล่ะพี่น้องแต่ตัวบ่ใหญ่เนาะ เพิ่งได้นี่แหละ เสียงรถตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่ กำลังเห็นปูหอยพี่น้องละ เห็นมาละ นี่ปูหอย กำลังได้เห็น สามหน่วยนี่แหละ สามหน่วย ปูหอยกำลังเห็น ก็ไปก้มลงหัวสิเด้อพี่น้องเด้อ มันก็แตกแตกแตก อืม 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 อืมหอยโข่งพี่น้อง กำลังเห็นหอยโข่ง อืม อืมกำลังเห็นหอยโข่ง เด้อคนเด้อหอยโข่งหอยโข่ง อืม โอ้ โอ้ โอ้หน่วยใหญ่ โอ้หน่วยงามหน่วยงาม หอยโข่งพี่น้อง งามบ่ หอยมันนี่บ่หน่วยใหญ่ปานใดตัวใหญ่ โอ้ยหอยโข่งหอยโข่ง มาเด้อคนเอ้ยได้หอยโข่ง แตก อาศัย แตกแตกอยู่ วันนี้ได้แต่ได้แต่ลูกหอยบ่ได้ปูหอยแล้วมัน เสียงดังคัก เสือขาดมัน เออหน่วยบักหอยไหม เหรียญหอยเท่านั้นเนี่ย เหรียญหอยบ่แม่นลูกบ่แม่นบักหอยบักเหรียญ หันพี่น้องมาสิเอาให้เบิ่งนะ บ้านนี้เจ้าเอิ้นหยังนี่ นี่นี่ละน้ำหันละ นี่น้ำหัน ขอเสือคอยพุ่นน่ะ คุยบ่ล่ะ <laughs> นี่แหละน้ำหัน อันตรายที่สุดก็คือน้ำหันเขาปลา ก็สิว่า ผู้เจ้าคือซองจอบอยู่แต่ติ จอบ จอบเอาอันคือจังจอบเอาบักหอยนี่ เอามาอยู่นี่สิ ได้แต่ละหน่วยตึ๊ดได้อยู่เลิกๆ ตึ๊ดอยู่นี่ดิ หน่อยหน่อยหาย โอ้ยหน่อย หอย อึกอึกอึกอยู่ มา ว่ามีบักหอยจูบอีกไหมไอ้บักหอย สองหัว มีบักหอยหอย อันเดียว สามหน่วย มุนเอา